Roberto Carlos. ¿Podrá superar la línea defensiva? ¡Posición legal! ¡Salta para rematar! Quiere jugarla rápido hacia adelante.
สวัสดีครับ คลิปนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง iEDeFootball นะครับ กับการลงแรงนะครับผม เกมวันนี้จะสนุกไหมเดี๋ยวรอสักครู่ครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างจับคู่อยู่ครับผม ตอนนี้ติดแล้วครับ เจอกับแรง1,303นะครับ ทีมสีเสื้อของ Red Bull นะครับผม เราผมก็ยังคงใช้แผนเดิมครับ 5-3-2 แบบเคาน์เตอร์ก็คงรู้กันแล้วนะครับ เป็นแผนประจำตัวผมเลยครับ 5-3-2 ตอนนี้กำลังทำแผนใหม่อยู่ครับ แต่ยัง จัดนักเตะไม่เข้าที่กับ กำลังซ้อมอยู่ยังไม่เข้ามือนะผม ก็ยังไงเดี๋ยว ถ้าแผนใหม่เล่นเข้ามือแล้ว เดี๋ยวจะมาเล่นแล้วเอามาลงคลิปให้ดูนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันในเกมดีกว่าครับ ตอนนี้กำลังจะเข้าสู่เกมแล้วครับผม รอสักครู่ มาแล้วผม
Saludos y bienvenidos a todos a un estadio que podríamos considerar el paraíso del fútbol.
เข้ามา สู่สนามแล้วนะครับ ตอนนี้ RB Leipzig นะครับผม
Las condiciones climatológicas no podrían ser mejores, así que las llamas de la expectación están a tope.
มาเยือน ของทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ของผมก็เป็นฝ่ายได้
Se ha hablado mucho durante las horas previas al encuentro sobre que no hay mejor manera de pasar una tarde,
เคลียร์ก่อนนะครับผม ได้เคลียร์ลูกเริ่มเล่นนะครับ มีทีเด็ด ไม่ได้ครับจะได้ทีเด็ดลูกเคลียร์ก็ไม่ได้ครับลูกนี้
recuperarse de la comilona y disfrutar de la sobremesa sentado en las gradas
ติดครับผมเบคแฮม เดี๋ยวมาดูเกมกันยาวๆ ครับ
para ver un magnífico partido de fútbol.
เนื่องจากผมก็พูดไม่ค่อยเก่งนะครับ ภาพไม่ค่อยเก่ง มันเสียสมาธิในการ เล่นนะครับ
Una vista impresionante y capaz de dejarte con la boca abierta, la de este estadio.
ไปครับแรดฟอร์ดแทงมาติดครับผม
Las hostilidades
มัวแต่ยืนเรียก รอเอาฟาวล์แรดฟอร์ดไม่ลุกสักทีไอทิศ
llegan otra vez a la cancha. Y consigue recuperarla.
แล้วลูกนี้โดนสวนแล้วครับลูมินิเก้ ตัดบอลมาได้โดยเมสซี่ ที่เบคแฮม
Vieira.
บอลที่แรดฟอร์ดครับ รอดพาบอลขึ้นมาให้เบคแฮม
Roberto Carlos. ¿Podrá superar la línea defensiva?
ส่งเข้ามา ลูกนี้
¡Posición legal! ¡Salta para rematar!
โอ้โห แล้วก็ไม่ได้ประตูครับ
Quiere jugarla rápido hacia adelante.
โดนสวนกลับแล้วครับลูกนี้จะโดนสวนกลับหรือเปล่า มาแล้วครับคริสเตียโนโรนัลโดล็อบสัน
Cristiano Ronaldo. ¡Qué buen control!
ที่ลูมินิเก้
Balón atrás.
ดักไว้ได้ครับผม มาที่วิเอล่าอีกทีเบคแฮมออกไปที่ มองไม่ทันแล้วครับตอนนี้
Y seguimos sin goles a estas alturas del partido.
มาที่วิเอ ล่า ที่ล็อบสันครับแล้วลูกนี้ทันไม่ทันครับโอ้โหเกือบเสียประตูครับแม่บอลเกือบถึงหัวตอ
Quiso pasársela,
เลยครับผมลูกนี้
pero no logró conectar con su compañero.
มาดูเกมกันยาวๆครับผม คงจะ พากไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับคงจะพากไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่เพราะว่าเน้นเล่นมากกว่านะครับพากไม่ค่อยเป็นนะครับผม
Mejor no puede ir ese pase.
Y utiliza la cabeza.
เพราะว่าถ้านั่งเล่นไปด้วยพากไปด้วยมันจะผิดผิดถูกถูกครับนั่ง
La manda bien lejos para alejar el peligro.
เล่นก็กัดฟันไปด้วยครับเก่งครับผม ยิงจังหวะโดน
Pase en profundidad a Cristiano Ronaldo.
คู่ต่อสู้ลุกใส่นี่เก่งไปทั้งนิ้วเลยครับนิ้วแข็งไปหมด
Tiene que entrar Fernando Torres.
แล้วลูกนี้ก็โอ้โหประตูล้มตัวปัดไว้ได้ครับผม
¡Qué providencial parada!
ลูกออกหลังครับเป็นลูก corner
Mérito es del guardameta, perdón, pero bueno, tenía que intentarlo.
จากทีม ฝ่ายตรงข้ามนะครับผม แล้วเปิดเข้ามาลูกนี้ปูโยขึ้นมงก็เรียบร้อยเลยครับผม
La puso bien.
1-0ครับผมตอนนี้ เอาละครับ โดนขึ้นนำก่อนบ้างแล้วครับผม
Buen envío que finaliza la perfección.
จากลูกมงของกาเลส
Así es como se remata de cabeza, ¿eh?
ปูโยนะครับผม
Con convencimiento pero con calma, perfecto, sin llenarse de balón, magnífico.
โอ้ ขึ้นมงเสา แรกได้คมจริงๆครับมงนี้แบบทิ่มเข้าหาเสาผู้รักษาประตูล้มตัว ไม่ทันเลยครับ
Y se abre la lata.
ดูเกมกันต่อ
Han conseguido ponerse por delante, pero aún queda partido por disputar.
ครับยังไม่จบครับผม ผมก็ยัง ลุ้นตีเสมออยู่
Balón en largo. Esa era una jugada peligrosa, pero ahí estaba él para apagar el incendio.
อยู่ที่คา ร์ลอส วิเอล่า ให้เบคแฮม ที่แรดฟอร์ด
Juega hacia la banda.
คาร์ลอสส่งมาลูกนี้ถึงฟอร์ลัน
¡Qué bien que sacó ahí!
ยิงก็เรียบร้อยครับผมตามตีเสมอแล้วครับ 1-1ครับ
¡Gol como querían!
ได้ประตูจากเดียโก้ฟอร์ลันครับผมในนาทีที่36เอา แล้วครับเกม
Al que no conviene darle esas facilidades.
กลับมาเท่ากันแล้วครับตอนนี้
Hombre, hay que reconocer que ha tenido suerte, ¿eh?
สนุกแน่นอนไม่กลัวแล้วครับตอน นี้
Jugar a la lotería esta semana seguro, porque el balón sale rechazado y él se echa encima para marcar.
ต่าง คนต่างบุกใส่กันมันแน่นอนครับเกมนี้ดูเขาจะเน้นชัวร์ครับดูการส่งบอลครับ
Saque de centro con empate y vuelta a empezar.
ชิ่งตามช่องเน้นชัวร์ไม่รีบร้อนนะครับ คอยจังหวะให้ตัววิ่ง
Merecidísima remontada, ¿eh? Merecidísima.
เติมแล้วก็ส่งนะครับผม
Parece que el rival se durmió los laureles tras adelantarse en el marcador.
แล้วคาร์ลอสเปิดเข้าไปลูกนี้โอ้โหวอลเล่ชนเสา เกือบไปเหมือนกันครับลูกนี้โอ้โห
Despeja como puede.
นิดเดียวครับผมแม่ เคลียร์ออกมาทันครับ
No ha tenido reparos en ponerse el mono de trabajo y bajar a defender.
เกือบไปแล้วครับลูก นี้ โอ้อันตรายจริงๆ
El trabajo y disciplina son los que hacen de él un jugador muy completo y yo creo que cada vez veremos más jugadores así.
ครับลูกเปิด จากด้านข้าง แรดฟอร์ดทันไม่ทันไม่ทันครับผมลูกนี้ แม่ เกือบโดนประตูที่2ครับ ผม
¡Qué buena primera parte!
ช่วง ก่อนหมดครึ่งแรก
Empate a 1 en el marcador, pero lo más interesante ha sido el juego que hemos disfrutado.
ถ้าโดน ประตูที่ 2นี่ครึ่ง หลังมานี่เหนื่อยอีกแล้วนะครับผมเกมนี้ถ้าโดนนำนี่ครึ่งหลังมาเหนื่อยแน่นอน
Un fantástico partido por ambas partes.
เดี๋ยวมาดู เกมกันในครึ่งหลังกันต่อครับผม
Esperemos que el resto del partido sea igual de bueno.
โอ้ต้องบอกว่า
Espíritu de equipo, eso es lo importante, y no darse nunca por vencido.
เก่งทุกนัดนะครับ เห็นผม เล่นแบบ นี้ อัดเกมนี้แต่
Esa es la actitud que indudablemente quiere ver los entrenadores de sus jugadores.
ความจริงคือเก่ง ทุกนัดนะครับเล่นยิ่งโดนจังหวะผมกดดันมากๆนี่
Equipos a los vestuarios y vaya encuentro interesante que estamos viviendo.
ต้องบอกเลย ว่านิ้วนี่แข็งเลยครับเก่งมาก หน้าจอนี่เหงื่อเต็มมือครับผม
No cabe desear más goles en este espectáculo que llega al descanso.
กดไม่ค่อยไป เลยแหละถ้าเกิดแบบ โดนจังหวะที่ โดนลุกหนักๆนะครับ เหงื่อออกนิ้วออกมือเล่น
Empate y le hacen falta.
ลำบาก แต่ตอนนี้ก็ยังสบายๆครับ1-1ก็ยังไม่ถือว่า กดดันอะไรครับเพราะว่าตอนนี้สกอร์ยังเท่ากันอยู่นะครับผม มาดูเกมกันเรื่อยๆครับ รอดคืนไปที่เบคเคิลบาวเออร์ จะตัดเข้ามาปูโยสังเกตเขาก็ไม่ค่อยเขาก็ไม่ค่อยรีบนะครับเขาก็พยายามแบบขึงนะครับดูจ่ายชิ่งไปชิ่งมาเอาอ้าวแล้วลูกนี้เบคแฮมตัดมาได้แล้วจ่ายเลยครับแทงไปแล้วลูกนี้แรดฟอร์ดแทงไปที่ฟอร์ลันอีกทีจะได้ประตูไหมแล้วฟอร์ลันลูกนี้เรียบร้อยครับผมโอ้ มาแล้วครับ จากจังหวะตัดบอลได้ของเบคแฮมแล้วแทงให้แรดฟอร์ดแล้วแรดฟอร์ดก็แทงกับฟอร์ลันอีกทีแล้วผม
Es que no hay que complicarse mucho la vida para ver quién ha marcado, hombre.
เอาละครับขึ้นนำแล้วคลายความกดดัน แล้วครับตอนนี้
No se puede esperar menos de un jugador con esa clase.
ได้ประตูขึ้นนำแล้วคลายความ กดดันลงไปได้
Han recuperado la posesión, han tenido la rapidez y la decisión que hacen falta para montar una jugada de contragolpe.
หน่อยนึงครับตอนนี้ แต่ก็ยังไม่หมดเวลาครับมีโอกาสที่จะโดนตีเสมอได้ทุกเมื่อเดี๋ยวมาดูเกมกันต่อยาวๆครับผม
Chicharrito.
จะได้ประตูที่3ไหมหรือจะโดนตีเสมอครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ
Esto es justo lo que estábamos esperando.
ฟอร์ลัน แรดฟอร์ด
Bueno, esto es lo que mejor sabe hacer, hacer goles.
เอา ชิงไปที่เบคแฮมไม่ถึงครับผมโอ้โหช้าไป
Es que el 99% de las veces se pone el rescate de su equipo cuando más lo necesita.
นิดเดียว แม่ถ้าเบคแฮมถึง นี่ก็ลูกนี้นี่
Un goleador es esto.
ส่ง ปัดไปให้ฟอร์ลันนี่อาจจะได้ประตูที่3อีกนะครับ แต่ไม่ทันครับเบคแฮม
Es una delicia ver tocar el balón a este equipo.
ช้าไปนิดเดียวครับ แทงลึกไปนิดเดียวเบคแฮมไม่ทัน
Roberto Carlos.
ดูกันเรื่อยๆครับเบคแฮม เวล่า
Vieira. Balón para arriba.
ไปที่ฟอร์ลัน แล้วมาที่
Beckham.
จะได้ไม่ได้ลูกนี้
Pase en profundidad a Rashford.
แรดฟอร์ดเบค แฮมยิงติดโอ้โห โดนดักได้อีกแล้วครับจะโดนสวนอีกแล้วลูกนี้ นี่ติดครับผมเมสซี่ที่แรดฟอร์ดชิงกับฟอร์ลันแรดฟอร์ดทันไม่ทันทันไม่ทันยิงลูกนี้แล้วเรียบร้อยครับผม3-1ครับ โอ้ได้ประตูที่3จากมาคัสแรดฟอร์ดครับผม โอ้ในนาทีที่69ครับขึ้นนำ3-1ครับ
Tienen ya un colchón de
ไม่ กดดันแล้วครับตอนนี้เล่นสบายสบายแล้วครับผม ไม่ต้องกดดันแล้วเพราะว่านำถึง 2 ประตูครับตอนนี้
Una combinación magnífica entre los dos. Queda claro que se complementan perfectamente.
มาดู เกมกันครับเหลือ
Amplían la diferencia a dos tantos.
อีกประมาณ20นาทีเศษ
Bueno, merecida completamente la ventaja. Hasta ahora no han cometido errores y este colchón de dos goles le va a dar, yo creo, alguno más.
ก็จะมีการหยุด เกม แก้เกมนะครับแต่ตอนนี้
Cafú.
บอลยังไม่ตายนะครับผม
La devuelve hacia la medular.
ยังเล่นกันต่อไปเรื่อย
Rashford
ๆดูเมสซี่
se hace con ella.
โอ้แล้วโดนตัด
Pareció falta y el árbitro la se...
นะครับต้องดูว่า คู่แข่งฝ่ายตรงข้ามเขาจะแก้เกมแบบไหนนะครับ อันนี้ก็กด stop รอแล้ว ต้องดูว่าเขาจะแก้เกมในรูปแบบไหนครับจะเปลี่ยนเอาตัวไหนลงมา จะมีทีเด็ดอะไรท้ายเกมเดี๋ยว ต้องรอดูครับ ผมก็ยังคงยังใช้นักเตะชุดเดิม11ตัวแรกอยู่นะครับผม
El partido se va a reanudar tras el cambio.
ยังไม่เปลี่ยนนะ ครับ โยฮันครับลงมาแทนลูมินิงเก้ แล้วก็เอาโอเว่นลงมาแทนเฟอร์นันดอโตเลสครับผม เอาแล้ว โอเว่น กับโยฮันคัพนะผม จะเป็นตัวทีเด็ดของเขาหรือเปล่าแล้วลูกนี้คาร์ลอสบอกขอปั่นไกลๆเลยลูกนี้ก็ปั่นโอ้โห
No
ผู้รักษาประตูกระโดดปัดไว้ได้ครับปีเตอร์เช็คครับผม
La controla Owen.
คาร์ลอสที่ผมชอบเอามาปั่นฟรีคิกระยะไกลแล้วผมรู้สึกว่า ยิงแรงแล้วก็แบบเป็นลูกปั่นโค้งๆสวยๆครับถ้าเกิดว่ายิงเข้าจะปั่นเข้าด้วยนี่สวยแล้วเอาแล้วแรดฟอร์ดหลุดมาลูกนี้แปเน้นๆครับผมโอ้โห ปั่นเล่นทางเสาสองแล้วก็เรียบร้อยครับขึ้นนำเป็น4-3อีกแล้วครับผม โอ้สบายสบายไม่กดดันอีกต่อไปแล้วครับต่อไปนี้อีก
Se pegó al último defensa y se adelantó en el momento oportuno.
7 นาทีนะผม
Perfecto.
คงไม่มีปาฏิหาริย์7 นาที3ลูกนะครับ แล้วดักได้แบบนี้ก็ยิ่งหมดโอกาสเข้าไปใหญ่นะครับผมแล้วแรดฟอร์ดมาอีกทีไปที่ฟอร์ลันแล้วฟอร์ลันทันไม่ทันโอ้โหไม่ทันครับผมไม่ได้ลูกที่5โอ้ไปเสียจังหวะหักบอลกลับเข้ามานะผมแล้วโดนกองหลังเข้ามาแซะทัน จังหวะนี้สวนกลับ ได้ไม่ได้โยฮันครับเพิ่งลงมาใหม่ครับจังหวะแรกแล้วโอเว่นไม่ถึงครับผม ขึ้นมาดักไว้ได้แล้วก็โยนยาวขึ้นไปที่ฟอร์ลัน ฟอร์ลันพักบอลไว้วัชชิแรดฟอร์ด เบคแฮมยิงยังไงเข้าไม่เข้าครับผมโอ้โห ไม่รู้ว่าจะส่งหรือจะยิงดีครับจังหวะเมื่อกี้คิดไม่ออกครับผมโอ้โหแล้วบอกว่าเกมประมาณเอาครึ่งหลังครับ ยังไงถ้าใครถูกใจใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
Deben estar satisfechos.